อ่าก็สวัสดีครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับกับการสอนร้องว้ากนะครับ ก็จำได้ว่าคลิปที่เคยที่เคยโพสต์ลง YouTube ไปก็คือตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็ประมาณปลายปี ก็ข้ามปีเลย ไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไรทั้งนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งเท่าที่จำได้ก็คือโพสต์ไป สี่ คลิปแล้วนะครับ ได้แก่ part หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไป part ห้า ซึ่ง part ห้านี่เป็นตอบคำถามนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ข้าม part สี่ไปก็เพราะว่าอยากให้ part ห้าในการตอบคำถามเนี่ยมันไปอยู่ท้ายๆหลังจากที่สอนเสร็จแล้วนะครับ ซึ่ง part สี่นี้ก็ความจริงก็ไม่ได้สอนอะไรหรอกครับ ในการแบบในเบื้องต้นพื้นฐานอะไรเงี้ยก็สอนไปหมดแล้วตั้งแต่ part หนึ่งถึงสาม แต่ว่าสาเหตุที่ทำ part สี่เนี่ยก็เพื่ออยากจะเป็นการ test เป็นการประเมินผลว่าว่าน้องๆที่ไปฝึกซ้อมหรือพวกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทั้งหลายที่ไปฝึกซ้อมฝึกร้องว้ากตามวิธีที่สอนไปแล้วเนี่ยร้องได้ถึงไหนอ่าถึงไหนกัน วันนี้แบบประเมินก็คือผมจะร้องเพลงเพลงหนึ่งให้ฟังอืมซึ่งผมจะใช้เสียงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถามว่าเสียง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างคำตอบก็คือทำได้ทุกอย่างอืมไม่ว่าจะร้องขึ้น stage อ่าร้องในห้องซ้อมขึ้น stage อะไรเงี้ยก็ได้ หรือจะร้องเข้าห้องอัดในสตูดิโอก็ได้ เพราะเสียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าใกล้เคียงกับ limit จริงแล้วที่ใช้ในการร้อง แต่ว่าถ้าอยากให้ pro อยากให้แบบได้เท่าแบบศิลปินระดับโลกอะไรก็ต้องฝึกขยายเพดานจนถึงแบบออกเสียงแบบเต็มที่ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพูดง่ายว่าหากินได้แล้ว อืมนั่นแหละก็โอเค ก็ก่อนก่อนจะดูคลิปที่ผมร้องต่อไปเนี่ยก็อยากให้อยากให้ทราบกันไว้ก่อนว่าที่ให้ดูนี่ก็เพื่อประเมินอ่าถ้าใครร้องได้ยังไม่ได้เท่าที่ผมร้องก็แสดงว่ายังต้องไปฝึกในระดับพื้นฐานอีกฝึกจนกว่าจะร้องได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครร้องได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แสดงว่าโอเค success ละประสบความสำเร็จในการตั้งแต่พื้นฐานจนมาถึงแบบเอาตัวรอดในการร้องแล้วแต่ถ้าใครทำได้ดีกว่าผมร้องได้เจ๋งกว่าอะไรเงี้ยนั่นก็แสดงว่าคุณเนี่ยผ่านละเพื่อต้องก้าวไปสู่ระดับที่ advance กว่านี้ซึ่งถ้าให้ผมทำแบบเขาเรียกว่าทำตารางการอัปเดตก็คือตอนนี้ผมจะอัปเดต part สี่ก็คือ part สี่ก่อนก็คือการประเมินผลก็เนี่ยก็มาฟังดูว่าร้องได้เท่าไหร่ร้องได้กี่เปอร์เซ็นต์ของผมอืมซึ่งผมจะใช้เสียงแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็ยังไม่ร้อยเต็มถ้าร้อยเต็มนี่เอาไว้คลิปหน้าๆแล้วกันอะไรเงี้ยซึ่งถ้าสมมุติใครผ่านในระดับเบื้องต้นไปแล้วเนี่ยก็ต้องไปในระดับที่ advance เพื่อซึ่งในระดับที่ advance ผมอาจจะเสริมเรื่อง diaphragm ก็คือการแบบ control กระบังลม ทำยังไงให้เวลาร้องบนเวทีร้องได้นานเข้าสตูดิโอร้องได้ปึกอะไรเงี้ย อันนั้นผมจะมาเสริมให้ทีหลัง แต่สำหรับ ตอนนี้ก็คือเรามาประเมินตัวเองกันก่อน สำหรับเพลงที่ผมจะมาร้องให้ฟังก็คือชื่อเพลง Through Struggle ของวง As I Lay Dying ซึ่ง As I Lay Dying ถ้าพูดถึงนักร้องนำที่ชื่อทิมเลเมซิตเนี่ยตอนนี้ไม่รู้คดีความไปถึงไหน ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน เขาหาว่าฆ่าเมียตัวเอง แต่ผมก็ไม่ติดตามเลย แต่ว่าเรามาโฟกัสกันที่ตัวเพลงดีกว่า ซึ่ง ทิมเลเมซิตเป็นคนรูปร่างใหญ่ ตัวใหญ่ เสียงใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่มาก ซึ่งการจะร้องให้ได้เป๊ะๆ อย่างในซีดีเนี่ย บอกเลยว่าต้องใช้เสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องตวาด ต้องใส่แบบเต็มที่เลย แต่ว่าถามว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมร้องเนี่ย เอาตัวรอดไปได้ไหม เอาตัวรอดได้ ก็จะไม่เหมือนซะทีเดียว แต่ก็ สาเหตุที่เลือกเพลงเนี้ย มีเหตุผลหลักๆก็คือเพลงเนี้ยมันร้องไม่ยาก คำว่าร้องไม่ยากในที่นี้ก็คือมันพยางค์มันน้อย เพลงบางเพลงเนี้ย อย่างเช่นพวก Memphis May Fire อะไรเงี้ย โอ้โห วากทีนี่ต่อเป็นประโยคยาวอะไรเงี้ย อย่างนี้มันลำบากคนฝึกใหม่ๆบางทีแบบยังวากไม่คล่องก็จะลำบาก แต่เพลงเนี้ยมัน สองสามพยางค์หยุด สองสามพยางค์หยุดเงี้ยมันก็ง่าย แล้วก็เป็นเพลงที่ผมใช้ซ้อมเมื่อตอนที่กำลังตอนที่เคยตั้งวงดนตรีก็ใช้เพลงเนี้ยซ้อม ก็ไม่ได้ร้องนานแล้ว ก็พยายามจะดูเนื้อร้องตาม ถ้าร้องผิดไปบ้างก็ต้องขออภัย ก็มาลองดูกันเลยดีกว่าว่าเพลง Through Struggle ของ As I Lay Dying ร้องใช้เสียงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลองมาฟังกันดู
Yeah! Yeah, I just go. Yeah, but for us, when I pass some night, second, you I, I begin to understand. Yellow, yes, yes, but shit, like shit.
Russian girls, yeah, to make refill, yes, of yes, yes, I, yeah, why? Your latest go, yeah, by forest. Your latest go, yeah, by the right from me. Yes, I, Exception. Yes, I call love. Yes, I call love. Yeah. Russian girls, yes, to make refill, yes, of yes, yes, I, yeah, why? Right round from me. Yes, I, exception. Yes, I, call love. Yeah! Yeah, let us go! Yeah, by forest! With a best of by take away! I bet get to understand! I bet get to understand! I bet get to understand! Yeah!
เอาครับก็เนี่ยครับเป็นเสียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลองไปเทียบดูว่าถ้าร้องได้ประมาณนี้แล้วก็ถือว่าผ่าน ก็สำหรับคลิปที่สี่หรือ part ที่สี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ